อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา 2. มนุษย์และเทวา เคารพ เพราะหล่อพระให้คนได้กราบไหว้ ยกใจมหาชน 3. มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ได้ประกอบเหตุแห่งปัญญา 4. อายุขัยยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 5. เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา 6. รูปร่าง งดงาม สง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ 7. ช่วยตัดรอนวิบากกรรม จากหนักก็เบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็ไปดี แม้ตายละโลกไปก็ไปดี 8. ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมากมาย ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสุขอธิปไตย 9. ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์มหาสมบัติมากมาย เพราะบุญแห่งพระพุทธศาสนา 10. เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย อนุโมทนาสาธุการ อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา 2. มนุษย์และเทวา เคารพ เพราะหล่อพระให้คนได้กราบไหว้ ยกใจมหาชน 3. มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ได้ประกอบเหตุแห่งปัญญา 4. อายุขัยยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 5. เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา 6. รูปร่าง งดงาม สง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ 7. ช่วยตัดรอนวิบากกรรม จากหนักก็เบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็ไปดี แม้ตายละโลกไปก็ไปดี 8. ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมากมาย ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสุขอธิปไตย 9. ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์มหาสมบัติมากมาย เพราะบุญแห่งพระพุทธศาสนา 10. เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย อนุโมทนาสาธุการ อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา 2. มนุษย์และเทวา เคารพ เพราะ หล่อพระให้คนได้กราบไหว้ ยกใจมหาชน 3. มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ได้ประกอบเหตุแห่งปัญญา 4. อายุขัยยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 5. เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา 6. รูปร่าง งดงาม สง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ 7. ช่วยตัดรอนวิบากกรรม จากหนักก็เบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็ไปดี แม้ตายละโลกไปก็ไปดี 8. ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมากมาย ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสุขอธิปไตย 9. ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์มหาสมบัติมากมาย เพราะบุญแห่งพระพุทธศาสนา 10. เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย อนุโมทนาสาธุการ อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา 2. มนุษย์และเทวา เคารพ เพราะ หล่อพระให้คนได้กราบไหว้ ยกใจมหาชน 3. มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ได้ประกอบเหตุแห่งปัญญา 4. อายุขัยยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 5. เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา 6. รูปร่าง งดงาม สง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ 7. ช่วยตัดรอนวิบากกรรม จากหนักก็เบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็ไปดี แม้ตายละโลกไปก็ไปดี 8. ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมากมาย ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสุขอธิปไตย 9. ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์มหาสมบัติมากมาย เพราะบุญแห่งพระพุทธศาสนา 10. เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย อนุโมทนาสาธุการ อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา 2. มนุษย์และเทวา เคารพ เพราะหล่อพระให้คนได้กราบไหว้ ยกใจมหาชน 3. มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ได้ประกอบเหตุแห่งปัญญา 4. อายุขัยยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 5. เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา 6. รูปร่าง งดงาม สง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ 7. ช่วยตัดรอนวิบากกรรม จากหนักก็เบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็ไปดี แม้ตายละโลกไปก็ไปดี 8. ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมากมาย ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสุข อธิปไตย 9. ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์มหาสมบัติมากมาย เพราะบุญแห่งพระพุทธศาสนา 10. เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย อนุโมทนาสาธุการ อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา 2. มนุษย์และเทวา เคารพ เพราะหล่อพระให้คนได้กราบไหว้ ยกใจมหาชน 3. มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ได้ประกอบเหตุแห่งปัญญา 4. อายุขัยยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 5. เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา 6. รูปร่าง งดงาม สง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน 32 ประการ 7. ช่วยตัดรอนวิบากกรรม จากหนักก็เบา จากเบาก็หาย จากร้ายก็ไปดี แม้ตายละโลกไปก็ไปดี 8. ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมากมาย ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสุข อธิปไตย 9. ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์มหาสมบัติมากมาย เพราะบุญแห่งพระพุทธศาสนา 10. เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย อนุโมทนาสาธุการ อานิสงส์ของการหล่อพระประธาน ทำให้เกิดอยู่ในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคล